สวัสดีครับ โจฮักนะสารคาม มาพบกับโจวันนี้เราก็จะมาพูดถึงสมุนไพรที่ใช้ในการบำรุงกำลังบำรุงร่างกายให้เฟสเปิงปัง เปี้ยและเป็นสมุนไพรที่ขึ้นชื่อว่าไทยไทยท่านผู้ชมโสมไทยและสมุนไพรที่ขึ้นชื่อว่าโสมไทยเช่นกันแต่จะมีชื่อเรียกว่ากระชาย บำรุงกำลังบำรุงร่างกายเนี่ยเป็นสมุนไพรที่นะครับ ใช้ในการแก้อาการปวดเมื่อยตามร่างกายปวดตามข้อปวดตามกระดูกปวดหลังปวดเอว และเป็นสมุนไพรที่หลายๆคนนะครับคำว่ากระใสหรือเจริญอาหาร และที่สำคัญนะครับกล้ามเนื้ออ่อนแรงไม่มีเรี่ยวมีแรง นอนติดเตียง เราจะใช้สมุนไพรที่ไปชมเลยว่า สมุนไพรโสมไทยและสมุนไพรโสมไทยที่ชื่อขึ้นว่า กระชายชะงัดนักแลวิธีการกินการใช้เราจะใช้สมุนไพรโสมไทยก็คือใช้ส่วนของที่เป็นหัวแห้งนะท่านผู้ชมเราจะใช้ขนาดประมาณ35ถึงนะครับ60กรัมอันนี้หัวแห้ง สมุนไพรชนิดนี้เป็นสมุนไพรที่มี รสสุขุมนะครับไม่มีพิษ และเป็นสมุนไพรด้านการบำรุงกำลังบำรุงร่างกายโสมไทยไม่ต้องบินไปเกาหลีนะครับ เป็นสมุนไพรที่มีรสสุขุมชุ่มเย็น และให้ สมุนไพรในการขับเหงื่อบำรุงกำลังเจริญอาหารแก้กระษัยนี่แหละท่านผู้ชมไม่มีเรี่ยวมีแรงนะครับเราก็จะใช้สมุนไพรชนิดนี้นะครับไปต้มรวมกันกับสมุนไพร โสมไทยอีกเช่นกันที่นะครับไม่มีสารพิษตกค้างก็คือกระชาย กระชายแห้งเราจะใช้ประมาณสัก15ถึง30 กรัมกระชายนี่เป็นสมุนไพรที่ด้านการบำรุงหัวใจบำรุงตับบำรุงกำลังบำรุงร่างกายเป็นสมุนไพรในการขับเหงื่อและเป็นสมุนไพรทำให้เลือด ลมไหลเวียนได้ดี แก้อาการอ่อนเพลียอ่อนเหนื่อยล้านะครับกล้ามเนื้อไม่มีแรงผู้ป่วยนอนติดเตียงเราจะใช้สมุนไพรโสมไทยและก็กระชายที่ขึ้นชื่อว่าโสมไทยไปทำการต้มน้ำต้มเราจะใช้ประมาณสักนะครับ 1.5 ลิตรถึง 2 ลิตร เราจะใช้เวลาในการต้มน้ำเดือดก็คือ 15-20 นาทีน้ำเดือดเราจะกินขณะอุ่นๆนะครับก็คือหลังอาหารตอนเช้าและหลังอาหารตอนเย็นนะครับ กินประมาณ 3-4 วันท่านผู้ชมก็คือหยุดสมุนไพรอยู่สักวันหรือ2วันแล้วค่อยมาต้มกินต่อ นะครับ ทำให้นะครับผู้ป่วยนอนติดเตียงมีเรี่ยวมีแรงอาการปวดหลังปวดเอวปวดตามข้อปวดตามกระดูกปวดเมื่อยตามร่างกายและกินอาหารไม่ได้นะครับเจริญอาหารชางาดนักแหล่สิบอกกดติดตาม